ก็มาคิดได้ก็พูดไปอันนี้เป็นเรื่องแรก
ครับ
ไปฟังมากแกก็สับสนแกก็เป็นทุกข์ถูกไหมวีคเนี้ยแกก็เครียดไม่เหมือนโซ่ก็ไม่เหมือนโซ่ ที่เคยเป็นถูกป่ะถูกป่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมีผลแน่นอน ไอ้ข้อความหรือ message อะไรต่างๆเนี่ยมันส่งผลให้แกเป็นทุกข์เนี่ยแหละก็คือกติกาเขาก็ห้ามไว้เพราะตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ฟังมาแล้วอยากทำหรือไม่อยากทำก็ อยู่ในวิจารณญาณของโซ่ครูจะไม่บังคับว่าโซ่อย่าไปฟังเขา หรือฟังแล้วอย่าทำหรือทำไปเถอะอะไรก็แล้วแต่เป็นใช้สมองของตัวเองคิดไป เพราะถ้าเราฟังเขาแล้วเราทำโดยที่เราไม่เข้าใจเราเองก็เป็นทุกข์เราเองก็เครียดคนอื่นก็จะรู้สึกไปด้วยเพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาผิดอะไร แต่ถ้าพูดตรงๆเขาก็พร้อมที่จะเข้าใจ แต่แกไปพูดก็เท่ากับว่าผิดกฎเพราะแกก็เอาเรื่องข้างนอกมาบอกเขาว่าเฮ้ยข้างนอกเขาไม่อยากให้ฉันคุยกับแก
ไม่เขาเอาจริงๆนะเขาไม่ได้โกรธโซ่เลยแต่เขาแบบ แค่แบบโซ่ไม่คุยกับพี่ไอซ์
เอ๊ะ วันอาทิตย์ ผมเห็นเน็ตร้องไห้ครับ
อ่ะร้องไห้เพราะอะไร
คุยกับพี่ซันนี่ปุ๊บผมก็
ร้องไห้ที่แบบ
พอผมเข้ามา ปุ๊บไปเงียบๆพูดเขาอะไรผมก็ไม่รู้ผมไม่ไม่เป็นไร
เอาตรงๆ
เอาตรงก็คือร้องไห้ก็เรื่องนี้ด้วยค่ะแบบ ก็คิดถึงป้าด้วยเพราะว่าก็อย่างหลักๆเลยค่ะไม่มีใครให้คุยด้วยแล้วมัน อึดอัดนะคะ ก็เลย
ซึ่งคนนี้ที่เคยคุยด้วยก็คุยด้วยไม่ได้ซะแล้ว
ใช่ก็
อืม
ในช่วงนั้นนะคะที่ยังไม่เข้าใจกันนะคะที่ยังนั้นอ่ะ
อืม
ก็แบบไม่กล้าคุย แล้วพี่ซันนี่อยู่ตรงนั้นพอดีแล้วพี่ซันนี่ก็เห็นในร้องไห้พี่เขาก็เลยพูดลอยๆขึ้นมาว่า มีอะไรให้พี่ฟังไหมพี่ ช่วยได้นะถ้าพี่ช่วยได้อะไรเงี้ยก็พูดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่ก็เลยพูดก็เลยพูดไปค่ะว่าแบบ เออแบบอึดอัดเราก็ทำตัวไม่ถูกเราไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงอะไรค่ะตอนที่ยังไม่เข้าใจอะไรกันทั้งนั้นนะคะที่ยังไม่ได้มาคุยกันมาเนี่ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ
ที่มันวุ่นวายตอนนั้นก็เลย
ทั้งสองข้างเลย
ใช่ค่ะทั้งสองข้างที่เน็ต
ก็เลยแบบอึดอัดมากจนร้องไห้ออกมา
ใช่ค่ะเรื่องนี้ที่ร้องไห้ออกมาเพราะมัน
ภายนี้ก็เพื่อนสนิท
ใช่ก็คุยไม่ได้อันนี้ก็พี่
อันนี้พี่ก็เคยคุยสนิทกันมาก่อน
ใช่มันก็เลยแบบ โอ๊ยป้าก็ไปแล้วใครจะมาให้คำปรึกษาก็แบบพอตึกก็คือวันเสาร์เสร็จวันอาทิตย์ตื่นมาแบบตื่นมาเช้ามากเลยค่ะไฟยังไม่เปิดเลยเนี่ยก็ไป
เราก็คุยกันนะคะ
นั่งแบบ
ว่าไอ้เนสเป็นอะไร
คุยเหรอ
คุยโซ่ก็จะบอกว่า
โซ่
โอ้โห
โซ่จะบอกว่า
ผมลืม
เนสมันต้องโกรธโซ่แน่เลยอะไรเงี้ยพี่ก็เอ้ยแต่พี่ว่าเนสมันโกรธพี่อะไรเงี้ยคือจะคุยกันอยู่สองคนอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ไม่ได้โกรธแค่เสียความรู้สึก
อืม
จ้ะ
อันนี้ถามความรู้สึกโซ่
ครับ
โซ่คิดว่าสองคนเนี้ย มีใครชอบโซ่ไหม แบบไม่ต้องไปรักกันนะเอาแค่แบบว่าเกินเป็นพิเศษในระดับหนึ่งอะ
ก็ ผมก็เอาไม่รู้
เอาตรงๆเอาตรงๆเอาในมุมของโซ่ คิดเดาใจเขา
ครับ
ว่าเขาจะแบบมีเอ็นเอียงมาทางเรามั้งไหม ถามจริงคือมีคิดไหมอันนี้คุยกันสองคน
ตอบคำถามนี้ดูหลอกมาก
<laughs>
เออ
ต่อไปสิ
ครับ
เอาแบบซื่อสัตย์อะเอาแบบซื่อสัตย์มาเชื่อดิ อะไร
โซ่คิดนะนี่ดู
มันไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้แล้ว
เออก็มันพูดแล้วสิโซ่ก็พูดไปเลยเนี่ย
เชื่อกูเถอะ เออ
ครับก็น่าจะมีครับ
เออ เขาก็น่าจะชอบเรามั่งอะเนาะ
เพราะว่าเรา
มันก็ใกล้ชิดกันเราก็สนิทกันอะไรอย่างนี้
มนุษยสัมพันธ์ดีเลยครับ
เออว้าว
เรียกว่าหน้าหม้อนั่นเองโอ้ย
โอ้โหเน็ตแรง
อ้าว พูดจาไม่สุภาพ
เอ้ยขอโทษค่ะ
อืม เนสล่ะคิดว่าไอเนี่ยมันเกิน มันมีอะไรพิเศษไหมเอาจริงๆกับหนูดิ
กับใครคะ หนู ก็ที่ปวดหัวก็เพราะหนูไม่รู้เลยแหละค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะ ไม่รู้อะไรเขา
นิสัยเป็นงี้อยู่แล้ว
ค่ะเขาเป็นอย่างนี้ก็เราก็เลยแบบ ไม่รู้อะไรเลย
หนูอะ มีไหม เอาจริงๆเอาจริงๆอืม
เอาจริงๆเหรอคะไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้แต่คิดว่ามันพิเศษไหม
คิดบางทีเวลาที่
เออ
คิด
เขา
บางที
ว่ามันชอบเราไหมอย่างนี้ดีกว่า
หนูไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่าเพราะเขาทำแบบนี้กับทุกคนค่ะแต่ว่า
ไม่ทุกคนไม่ทุกคน
ก็ทุกคนก็คือสองคนเนี่ย <laughs> แต่ว่า
มันไม่ไปทำอย่างนี้กับโอปอเออมันไม่ไปทำอย่างนี้กับแปมมันไม่ไปทำแน่
ป้าอม แต่หนูจะคิดขึ้นมาเฉพาะเวลาที่เขามาโกรธอย่างเวลา
ๆอ๋อ
ช่วงนี้ไอ้สนิทกับพี่ซันนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะคิดแค่ตรงนั้น
อืม
แต่ว่าพอหันกลับมาดูว่าก็เนทก็เหมือนกันก็เลย
และคิดไหมว่าบางทีมันก็ฟอร์ม คือมันไม่ได้โกรธจริงหรอกแต่มันต้องการจะเสนอให้เรารู้ว่าเฮ้ยไม่
คิดค่ะ
ไม่นั่นนะ
เยอะ
เอออย่างนี้เห
คิดค่ะ
เยอะ
รอ
บางที
ตลอด
ใช่สิอะไรเงี้ย
ไม่ บางทีเสนอแบบแสดงหน้าตาจนไม่รู้ก็พูดออกมาเลยค่ะบางที
เออ
ก็บอกเลยค่ะ
<laughs> ถ้าเขาไม่รู้ว่าผมโกรธผมก็พูดเลยว่าผมโกรธ
เออแล้วโกรธเขาทำไมอ่ะ
ก็
เออ
เขาไม่น้อยผมน้อยใจไงก็คือแบบไม่ดูแลแบบ
เออ
ปกติล้างจานให้ผมด้วยอะไรเงี้ย
เออ เออเดี๋ยวนี้ปันใจ
เดี๋ยวนี้ผมล้างเองเลยทุกวันเลย
นี่แมนมาก
เรื่อง ล้างจาน
เออเอาล่ะ ครูจะไม่คาดคั้นหรอกว่าใครคิดกับใครยังไงแต่จะบอกว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดได้ว่าเขาคงชอบเรา อ่า ใช่ไหมอย่างโซ่ก็อาจจะคิดว่าไอ้นี่คงชอบไอ้นี่คงชอบไม่รู้ ไอ้ก็คิดว่าโซ่มันก็คงชอบเราแต่เอ๊ะถ้าชอบเราทำไมไปทำงี้กับเนสเนสก็รู้สึกว่าเออไอ้นี่ก็คงชอบเราแต่พอมันไปอย่างนี้ไอ้นี่ก็เสียใจถูกไหมความคิดเห็นนี้ถูกนะ
ค่ะ
ซึ่งไอ้เนี่ยคือต้นเหตุ ของการผิดกฎของการแบบเพราะว่าบางอย่างมันก็อัดอั้นตันใจอยากพูดอยากถามแต่พูดออกมาไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ
จะพูดว่าแบบเฮ้ยเธอชอบฉันจริงเหรอแล้วเธอแล้วเขาล่ะ มันก็พูดไม่ได้มันก็ต้องคงต้องเขียนแล้วล่ะ หรือแบบต้องอะไรสักอย่างคราวนี้ก็ มันก็ขยายไปคนนู้นคนนี้อีก ที่ไม่รู้ก็ต้องเข้ามาเกี่ยวพยายามจะมาช่วยมั่ง ถูกดึงเข้ามามั่ง ถูกไปเป็นที่พึ่งทางใจบ้างคราวนี้มันก็ ดูแล้วยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาที่ถูกจุด เราได้อ่านระบาย
ค่ะ
ก็โอเคก็คือสบายขึ้นที่มีคนรับฟังปรึกษา แต่ปัญหาจริงๆอ่ะมันต้อง ช่างมันอ่ะลืมไปก่อน ทิ้งไปก่อนอย่างที่ครูบอกว่าเนี่ยมันคือต้นเหตุมันอยู่ที่ตรงนี้ คือความใกล้ชิด หวั่นไหวอ่อนไหว ซึ่ง สิ่งแวดล้อมมันก็บังคับให้เป็น ด้วยวัยด้วยฮอร์โมนด้วยอายุขนาดเนี้ยมันกำลัง ใช่เลยที่จะต้องถูกดึงดูดด้วย เรื่องแบบเนี้ยเรื่องชอบเรื่องน่ารักเรื่องปลื้มกันเรื่อง มันมีทุกรุ่น บางรุ่น ก็โอ้รักกันเหลือเกินพอบ้านปิดไปเจอกันตัวจริงเต็มๆก็เดือนเดียวเลิกเยอะ ไปเจอโลกสังคมที่มันกว้างกว่าเห็นคนอื่นตรงนี้มันก็เปลี่ยนไป มันไม่มีอะไร บอกอะไรได้แต่ว่าสภาวะตรงนี้มันทำให้ตรงนี้ครูเข้าใจแต่ว่าเราจะเอาชนะ ตรงนี้ได้ไหมเพราะจริงๆแล้วมันยังไม่ได้ลึกซึ้ง
ค่ะ
ถูกป่ะ
ครับ
ใช่
โซ่ยังคิดว่ามันตัดได้ เพียงเพราะฟังคนข้างนอกบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมัน แล้วพอไม่ยุ่งปุ๊บถ้าจะมายุ่งกับไอ้นี่คนเดียว สมมติมีคนบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเนสแล้วมายุ่งกับไอซ์เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเขาบอกว่าอย่ามายุ่งกับไอซ์
ตัดเลย
หรือมันไปยุ่งกับไอซ์ปุ๊บแล้วรู้สึกว่าอ้าวถ้าเราไม่ยุ่งกับเนสเรามายุ่งกับไอซ์เนสก็เสียใจเราเลยไม่ยุ่งกันทั้งคู่เลยโอ้แมนมาก พระเจ้าพระคุณมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหามันคือการแก้ปลายเหตุแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นแบบวันเนี้ย แต่ ไม่รู้อ่ะ ไม่อย่างที่บอกไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด บางวันถ้าสมมติครูเป็นนักล่าฝันบางวันครูก็อาจจะนึกรักไอเนสน่าดูเลย ถ้าพอไปคบเห็นแง่มุมที่เฮ้ยมันไม่ได้ครูก็อาจจะเปลี่ยนใจมาก็ได้ แต่ action ที่มีต่อเขาอ่ะบางทีเราก็ต้องรับผิดชอบบ้าง
ครับ
<laughs> บอกว่า
You know
action คืออะไร
Action คือการแสดงคือการแสดงที่มีต่อเขาอ่ะสมมุติเราฟอร์มโกรธเขาเพราะเราน้อยใจอย่างเงี้ยเขาก็ต้องคิดไอ้นี่มันหึงเราดีว่ะแสดงว่ามันชอบเราเว้ยมันคิดไปได้
เห็น acting มาไม่ได้รู้เรื่องเลย ใช่แล้วครูคิดไหมคะว่าอยู่ดีเขาจะมาโกรธพี่ไอเรื่องอันเนี้ย
ไม่มีเหตุผล
ก็น้อยใจพี่ไอ้ปกติ
มันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ดีน้องมาโกรธพี่มันไม่ใช่อะไรเงี้ย ใช
มัน่ก็จะมีข้อบ่งชี้เขาคิดได้ว่าแกชอบเขา
อ่าใช่ เข้าใจไหม
อะไรอย่างนี้ไง
เออ
ซึ่งมันก็คงมีบ้างล่ะถูกป่ะเพราะแก
เออ
ก็บอกไปแล้ว <laughs> ว่าแก ก็หยอดไว้เพราะแกก็ชอบที่จะเล่นชอบคุยชอบใกล้ชิดชอบอะไรแบบ ก็แค่นั้นมันไม่ได้มีใครผิด
ครับ
แต่ปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมัน ด้วยความไม่เคลียร์ด้วยความที่ไม่คุยกันด้วยความที่เรื่องก็คุยกันยากซะอีก เป็นเรื่องที่พูดกันไม่ได้ซะอีก มันก็เกิดการต้องผิดกฎต้องมีลับลมคมในต้องมีพวกสมมุติพวกนี้ฟังอยู่ฝ่ายไอซ์แล้วรู้สึกว่าไอเน็ตแย่ อยู่ๆก็ทำให้ AF แตกแยกกัน
อ่า
เพราะไอ้นี่จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยไม่ชอบไอ้นี่ก็มาอยู่ข้างไอ้นี่ดีกว่าหรืออีกคนนึงถ้าสมมติเขาไม่ชอบไอซ์เขาก็ต้องเชียร์เนส เฮ้ย ไอเนี่ย
ใช่ต่อไปก็จะมีป้ายไฟเพิ่มขึ้นมา
ไอเนี่ยลงตัวไอเนี่ยหลายลึก มันโตไง
แก่แล้ว
มันแล้วมันชอบนั่งคิดคนเดียวไงมันจะมองตาม
เจ๊งเลย
ลายอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็ยิ่งแย่ขึ้นไปอีกครูไม่รู้ว่าคุยกันวันนี้เราจะล้างได้ ใครจะพูดออกมาหมดหรือเปล่า
สงสารแม่จังเลยว่านั่งแย่งสู้เลย
โอ้
เราจะพูดออกมาหมดไหมแล้วถ้าหมดแล้วมันก็คือหม
อ่าไม่ได้นั่งแย่ง
ดยัง
ค่ะหมดแล้วค่ะ
มีคำถามจะถามใครไหม
อ๋อ
หรืออยากจะบอกอะไรใครไหม
ก็ไม่มีค่ะ ก็คือความจริงก่อนที่ครูรักจะเข้ามาค่ะ
ก็จบไปแล้วคิดว่า
หนูตัดสินใจไป
เรา
แต่ไม่มีภาคไอ้นี่เข้ามาร่วมด้วยเท่านั้นเอง
ใช่คุยกันแล้ว
เราสองคนนะจบไปแล้วค่ะแต่สำหรับคนเนี้ย
<laughs> คนนี้
คือ
ชี้ตัวดิชี้ตัว
ชีตัวนี้เขาบอก
สำหรับวันนี้คือ
ชี้ตัว
ที่หนูคุยกับไบร์ทนะคะก็คือเหมือนแบบว่าโอเคถ้าเขาไม่สบายใจที่จะคุยก็โอเคไม่ดีกว่า เพราะยิ่งถ้าเราทำตัวแบบ
อ๋อคือไม่ดีกว่าก็คือไม่ยุ่งกับมันดีกว่า
ก็คือเหมือนถ้าเขายังไม่ยุ่ง เราก็ไม่ยุ่งเพราะวันนี้เราพยายามที่จะยุ่งพยายามจะเข้าไปยุ่ง แต่เขาก็แบบว่าเหมือนแบบ
เอาไหนวะ
เมินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไอ้มันสมาธิสั้น
ก็ นั่นแหละแล้วก็เลยแบบว่า
เลยโปรดเถอะไปซะ
งั้น
โปรดเถอะนะ
โอ้
แสดงว่าเธอรักเหมือนก่อน
เธอรักฉันก่อน
ก็แบบว่า
อุ้ย
คือตอนนั้นนึกเลยว่าแบบ งั้นถ้าเกิดว่าเรายังทำตัวแบบนี้อยู่เดี๋ยวคนทางบ้านดูแล้วมันจะ แบบทำตัวแบบว่าเอ้ยทำไมต้องไม่คุยกับเราทำไมต้องอย่างว่า
ง้องอน
อย่างเงี้ยค่ะมันจะดูน่ารำคาญสงสารแม่ก็เลยแบบ
หาเหตุผล เออ
ถ้าโซ่ไม่คุยก็ไม่คุยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ช่างมันก็ปล่อยมันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่างมันละ เออเออแล้วเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ทีหลัง
เพราะหนูรู้นิสัยเขาค่ะ ไม่เกิน2 วันเขาจะมาพูดเอง
ถ้าเราไม่สนเขาบ้างแบบที่เขาไม่สนเราในที่สุดแล้วเขาต้องมาง้อ
เขาก็จะมาค่ะ
โอ้โห เทพบุตรรักสุดลม
เขาดูหล่อมากเลยนะคะ
หล่อมากมากอ่ะ
ให้มีประเด็นกับผู้หญิงสองคน
หล่อ จนบ้านปั่น
ไบร์ทก็พูด
ที่เป็นผู้หญิง
ป่วน
บอกว่า พี่ไอก็ปล่อยมันไปเถอะเดี๋ยวมันก็มาดูท่ามันอยากคุยจะตายอยู่แล้ว <laughs> ปากอยากจะพูดตลอดเวลา
อืม หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมดใจแล้วนะ
หมดแล้วค่ะ
โอเคไม่มีคำถามจะถามนี่ถามนี่แล้วนะ
ไม่มีค่ะ
โอเคอ่ะหนู มีคำถาม
โอ้ถามนิดนึง แบบเนทยังเนทเคืองไหมนอกจากไอ้เรื่องมีความสุขเคืองไหมเวลาที่พี่เล่นแรงๆ
โอ๊ย ไม่ เรื่องเล่นแรงมันไม่ได้อยู่ในประเด็นเลยจริงๆเนี่ยพูดจริงๆนะ
จริงเหรอเพราะว่ามันมีช่วงนึงที่เนทชอบพูดกับป้าว่าแบบเนี่ยป้าดูสิเดี๋ยวนี้พี่ไอ้กัดแรงจนเหมือนเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเนี่ยยังงงเนี่ย เอา เอา พี่ไอ้กัดมาเนี่ยก็กัดกลับ
อืม
มันเป็นการหยอกของเรา
อืม
จริงๆไม่มีไม่
เรื่องนั้นไม่มีใช่ไหม
อะไร จะให้เขาตบกัน
เรื่องกัดมันไม่เป็นประเด็นเลยพี่ไอ้
โอ้โหเขาจะลุมตบแกเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่จะบอกว่าแค่เรื่องกัดหรือเรื่องหยอกมันไม่เป็นประเด็นค่ะเพราะแบบ
อ่ะ
การพูดกัดหยอกมันเป็นอะไรที่มันเหมือนเป็นมุกเหมือนพี่เคกัด
อืม
ฮ่าๆอย่างเงี้ยที่มันรู้สึกอันนั้นแค่ ตอนนั้นแหละในห้องน้ำอะไรแค่ตอนนั้น
เพราะว่าอยู่ในภาวะที่เขากำลั
ใช่ตอนนั้นเฉยๆที่รู้สึกแย่
งเฮิร์ตอยู่พอดี
ค่ะ
พี่ไอตัดเรื่องเลยจะกัดมาไงมันไม่เกี่ยว
เออ
กัดมาก็กัดมาปกติ
โอเคงั้นต่อไปก็เต็มที่
เออ
เอออ่ะมีคำถามอะไรกับเขาไหม
ไม่มีครับเพราะเราคุยกันเพราะเราจบกันไปแล้ว
จบไปแล้ว อ่ะมีคำถามอะไรกับผู้ชายคนนี้ โซ่
มีแน่เลยทำนาย
ไม่มี
จริงๆนะ ไม่มีก็ไม่มีนะเดี๋ยวรับหลังไปเขียนกันอีกนี่ครูถีบเลยนะคราวนี้
ดูไม่เขียนแล้วค่ะ
โชคดีจังไม่โดน
รอดไปหวุดหวิด
หืม
<laughs>
ส่วนมากที่เขียนขอโทษ ที่แบบมันไม่พูดกับผม
เออ
หน้าแรกก็เขียน
เออ นี่มีอันนี้มีแสดงว่าคนนี้ ยังมีคำถามและมีคำบอก
ครับเขาบอกว่า
อ่ะอันนี้หมดแล้วนะ
เอาละค่ะ
ทางนี้ไม่มีนะทางนี้ไม่มีนะโอเค
นึกว่าเน็ตแบบไม่
อ่ะคุณละ
นึกว่าเน็ตแบบไม่พูดด้วยครับผมก็เลยแบบเขียนขอโทษขอโทษอะไรเงี้ย ที่แบบพูดจาไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เดี๋ยวเลิกรายการเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ครับ
หน้าแรกเลย
โอ้โหหน้าแรกจ้ะ
หมดแล้วครับ
มีคำถามกับคนนี้ไหม
ไม่มีครับ
มีอะไรอยากบอกเขาไหมนอกจากคำขอโทษเมื่อกี้ยกมือไหว้ไปปลกปลกหลายรอบแล้วว่างั้น
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับ โอเคมีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
ไม่มีครับ
จบแล้วเนาะ
จบ
จบเนาะ
ครับ
ก็อย่างนี้สิ่งที่คาดหวังสูงสุดก็คืออยากให้ทุกคนเป็นเหมือนวีคแรกที่เข้ามาทุกคนก็รักกันเล่นกัน เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนโดยที่ไม่มีอะไรเคลือบแฝงไม่มีอะไรที่ต้องระวัง นะ อะไรที่จะไปหยอดเขาอีกก็ ระงับไว้ก่อนอีกสัก3 เดือนค่อยไปเล่นใหม่ นะออกไปข้างนอกพูดได้เต็มที่ นะไม่มีกล้องไม่มีไมค์เคลียร์อะไรใครอยากจะบอกรักสารภาพอยากจะบอกว่าผมไม่ได้รักขอโทษถ้าทำให้รู้สึกรักหรืออะไรไม่รู้ ก็
หล่อขึ้นมาอีกแล้ว
แมนมาก
โอ้โห
ขอโทษทั้งสองคนนะที่มา in love ผม
โอ
หรื
้
คือเราสอง
อขอโทษนะ
ตายแล้วดูเราเป็น
คนอ่ะเคยจะบอกโซ่ไว้ว่าเราสองคนชอบไบร์ท
หรือบอกว่าหรือโซ่บอกว่าขอโทษด้วยนะถ้าทำให้เข้าใจผิดว่าผมชอบหรือขอโทษด้วยนะที่ผมทำให้สองคนมารุมรักผมอะไรก็ว่ากันไป ก็ค่อยๆไปเคลียร์กันข้างหลังโอเคว่า
ตักก็พระเอกเกาหลี
ครับ
อ่ะ ดูเหมือน โดนลุมมั้ง เอาพูดมาดิพูดมาได้เลย
ไม่เหมือนครับ
แฟร์ไหม
แฟร์แฟร์ครับ
แฟร์นะ โอเคก็ถ้าถามใจครูครูก็อยากให้โซ่สนุกสนานร่าเริงเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมที่โซ่เป็น อย่างแบบไม่มีเงื่อนไขในใจ ว่าเอ้ยถ้าเล่นคนนี้กลัวคนนี้หรือหยอดมันคู่ไปอีกอะไรเงี้ยไม่รู้อ่ะก็อยากให้สนุกสนานเหมือนเดิมแล้วก็ที่เคพูดที่ก้องพูดมีเหตุผลนะ
ครับ
ซันนี่พูดอะไรเงี้ยมันมีทั้งมุมมองมันมีทั้งสิ่งที่เขาโดนกระทบและเขารู้สึก เขาไม่สบายใจหรอกที่มันเป็นแบบเนี้ย แต่เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาไง แต่ถามว่าเขา happy ไหมไม่แน่นอน ดูหน้าแต่ละคนรู้เลย ว่าแบบเอ้ยอึดอัดไหมก็อึดอัด เราไม่ได้ไปตั้งใจทำให้เขาเป็นอย่างนั้นหรอกแต่ เขาเป็นห่วงเราเพราะฉะนั้นบางทีครูเปิดโอกาสให้เขาได้พูดเราก็ได้รับฟัง เขาก็บอก ทั้งวิธีการ จะแก้ปัญหาเขาก็แนะนำทั้ง ให้เรามุ่งเป้าหมายของเราที่เราเข้ามาเป็น AF ให้ทำให้พ่อแม่ภูมิใจโอ้เขาพูดมา ได้ประโยชน์นะ เอาไปคิดบ้าง เอาไปนั่งพิจารณาพรุ่งนี้สองคนนี้จะมีเวลาทบทวน พฤติกรรมตัวเองทั้งวันเลย ก็อย่าให้มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วกลับมาอีกโซ่ถูกด่าวันหนึ่งดีวันหนึ่งวันมะรืนก็กลับมาเจ๊งเหมือนมาเละเทะเหมือนเดิมอะไรเงี้ยไม่เอาแล้ว คนรักเราคนเชียร์เราเขาก็หวังดีกับเรา เขาก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาทำก็ทำให้เราเป็นทุกข์ หรือทำให้คนอื่นมีผลกระทบไปด้วย เราเองเราก็ไม่ได้เข้าใจหรอก สิ่งที่เขามองเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจเราเลยสักคนก็ได้เขาก็อาจจะเข้าใจในมุมของเขา